ครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆ
บัวต้องเลย
สวัสดีครับ <laughs> เพิ่นก็หันหน้ามาแหม
บัว
พับผ้าแม่เขาบ่ได้เอาลงมันอยู่ในโทรศัพท์เพิ่น บักบ้า มันอยู่ ในโทรศัพท์เพิ่นแม่อัดวิดีโอโอ้ยอัดไว้ซื่อๆ
เออ เดี๋ยวของเอามาแกงไง
เขาอัดเล่นๆซื่อแหม
คือหอมแต่ว่าเก่งเนี่ย
น้ำปลาผาหนุ่มเบิดทีละสองซอง <laughs> ยันแตะผาบ่หอม
ไปล้างไปบ่โดมันเหม็นอ่ะ
ฮะ โอเคโอเคเขากินยาแล้วมันบ่เหม็นแล้ว
เหม็นคือเก่าแค่นี้
บ่เหม็นนะพับดีๆที่ละม่วน <laughs> ม่วนดีคัก สวัสดีค่ะ คนชม
นั่นนั่น
วิดีโอ58 นาที
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยมันเป็นวิดีโอ เธอ
ดูกางเกงนี่เดี๋ยวไม่ได้ใส่นี่
ใส่บ่ล่ะ
ใส่แต่เนาะ ไอ้เอาไปใส่เด้อ
เออ
ใส่ไปเที่ยวงานเดี๋ยวนี้
ใส่ดีอยู่เด่นผ้ามันหนาดี
เสื้อสีเขียวนี่ใส่บ่
ใส่
แต่ตัวไหนใส่เอาใส่แม่แขนเสื้อไอ้เสื้อตัวนั้นออกให้
เอาที่ล่ะเอาก็เอาอันนั้นก็เอาสูทใส่นำกัน
กางเกงแดงนี่ใส่อยู่บ่
ใส่แล้วเนาะ
ใส่เฮ็ดหยังกางเกงแดง
มันงามตัวล่ะ กางเกงเอาส่วนกางเกงเนี่ย
เออกางเกงสองเกงจ้ะ
เออพับเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ดีมาก
หมดแล้วครับผมพับหมดแล้วครับ
อันนั้นเสื้อในกางเกงในเอามาแยกออกเนี่ย
ครับผมครับ
หรือบ่แยกบ่ จักอิหยังเป็นอิหยัง
เสื้อที่อยู่ข้างนอกกางเกงที่อยู่ข้างในเด้อ
เออเสื้ออยู่ข้างนอก กางเกงอยู่ข้างใน
งาน
เอาลงมาลงมา
อิหยังนี่
เสื้อ
โอ้เสื้อคนหรือเสื้อหยังนี่
ใส่เล่นน้ำไหม
เสื้อหมีตัวนี้
เสื้อใส่เล่นน้ำ งามเด้ล่ะ
อุ้ยอิหยังนี่
บิกินี่
ผ้าปิดจมูกตัวนี้โรคโควิด
<laughs> เขาลองเฮ็ดก่อนนะเพิ่นเขาสิบ่ดังข้ามคืนบ่ <laughs>
เห็นบ่ เดี๋ยวไปหาเห็ดตัวทีบตัวแดง
เขาสิบ่ดังข้ามคืนบ่
ไปพาไปหาแม่แล้วไป
ฮะ
จะง่วงแล้วนี่
โอ้ยแม่บ่ทันเลิกงานเพิ่นไปอันคีย์การ์ดติล่ะ
ขี้ขาดยัง
อันนั้นอิหยังก็สแกนบัตร
เฮ้ยอาจจะเขียนใส่ก็ได้ดอกโปรแกรมอยู่ในมือหาดอก
แม่นบ่ ตัวหลายเพิ่นต้องถ่ายรูปเพิ่นมักตอแหลเขา
ตัวเรียนไอ้บ่เคยตัวเด็กของดอกที่เว้ามานี่เรื่องจริงอยู่ประมาณ50%
<laughs> เพิ่นต้องมาสแกนอยู่อันนั้น
เกียงฟ้าใส่อยู่บ่นี่
ใส่ ใส่เล่นน้ำ
มันเป็นหยัง
เอาไว้ใส่เล่นน้ำแหม แต่เขาบ่ใส่กางเกง เขาจะใส่บิกินี่อะ
บ่ต้องเลย
เป็นหยังล่ะ ก็อยากใส่นั่นเดะ
คนสิแนม
บ่มีไผแนมดอก
เรื่องไผแนม
รู้แล้วเขาจะใส่เกาะเอิกสีดำ
บ่ต้อง
ใส่กางเกงขาสั้น
เศร้า no no
<laughs> ภาษาอังกฤษ no นอกแปลว่าหยัง ฮะ
นะฮะ
นอกแปลว่าหยัง ฮะ
ไม่พอใจ
<laughs> สวัสดี ขอบคุณนะคะ ที่พับผ้าให้หนู
ไม่ค่าให้คนขี้ดื้อ
เป็นแบบนี้ให้เป็นตลอดไปนะคะ เฮ็ดดีๆเนี่ย
อย่า เจ้าของสิถ่ายรูปลงเฟซ
ขอบ
อิหยังนี่
อันนั้นแนวอันปิดบิกินี่ มันจะเป็นผ้า
อ๋อผ้าปิด
เออ
มาทิ่มมันอันคนแล้ว
บ่
อิหยังนี่
ใส่เสื้อสายเดี่ยว
เอาทิ่ม
ห่วย
บ่ให้ใส่
<laughs> เอาไว้ใส่นอน
เศร้าได้แล้ว
เอาไว้ใส่นอน
บ่แม่นดอก พอได้แล้วเสียสินี่
ใส่แหน่ก็บ่ได้
บอกว่าให้พับใส่อันนี้ ใส่ตู้ดีๆเอาหมกไว้ โอ้ย
สุดทะเลตอนนั้นเขาสิไปเกาะล้านอยู่กับเพิ่นนะ มีโอกาสก่อน
บ่ไปดอกเกาะล้าน
ฮะ
เกาะล้านบ่ไป
ไป มีโอกาสก่อน
เขาบอกว่าถ้าไปมีเงินล้านหนึ่งให้ไปได้
<laughs> มันบ่เกี่ยว สุดเล่นน้ำทะเลเขาตอนนั้นเขาจะไปถ่ายรูป
อืมไปครับ กางเกงไผนี่
เก่งเพิ่น นี่เด้บ็อกเซอร์อิหยังอยู่นี่เบิดเลย
เกงใน
เกงในเขา เพิ่นก็ใส่ได้เดะนั่น
อ้ายมักใส่กางเกงในจั่งซี้
บ่ ตัวละ100พู้นเดะนั่นเขาซื้อมาเขาซื้อมาจากตู้
ครับ
ยายซื้อให้ดอกบ่ได้ซื้อ ยายว่าบ่อยากให้มึงใส่สีขาวยายว่า
แม่น ใส่สีขาวเฮ็ดหยัง
อย่าเว้า
<laughs>
<laughs>
ชุดนอนเราก็จะใส่มื้อแลง ชุดนอนคนหรือชุดนอนหยังบุนี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ชุดนอนอันซื้อมานี่ล่ะ ชุดเอา เออ เอาไว้หั้นล่ะ
ใส่ชุดใน
ขอบคุณนะคะ เบบี้ เบบี้ เบบี้